วันนี้นะคะเราก็มี product นะคะที่แบบคือเขาเรียกว่าโด่งดังมากใน TikTok มือมันหายไปเลยงงมาก ผิวไม่ใส่ไรกว่าเดิม โว้วจะแต่งให้ใครดูอะไรเงี้ยทำไมอ่ะทำไมต้องแต่งให้คนดูเลยอ่ะนิดนึงอย่าให้มันขาดอะไรในชีวิตไปเยอะเลยทุกนี้มันก็ขาดไปเยอะแล้วสีสันนะเนาะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะขอต้อนรับเข้าสู่เคาะมั้ยคะ นะคะหมวดที่เราจะมาเคาะ product กันนะคะมาแบบรีวิวกันนั่นเองนะคะอุ้ยลืมไม่ได้ถ่ายงานหลายวันนะคะอ่ะโอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็มี product นะคะที่แบบคือเขาเรียกว่าโด่งดังมากใน TikTok YouTube ใน IG คือใน TikTok นี่คือรู้เองเหรอไม่รู้นะคะมีคนบอกมาอีกทีนึงนะคะว่าเฮ้ยรองพื้นตัวนี้มันดังนะคะแล้วก็แบบอ่ะหลายคนก็บอกว่ามันดีมากหลายคนก็บอกว่ามันบไดวซันคืออะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่รู้ไงว่ามันแบบมันดีหรือไม่ดีนะคะตกลงยังไงเราก็เลยจะต้องลองกันในวันนี้นะคะซึ่งเราก็อ่ะรองพื้นนะเนาะหน้าก็เปลือยมาแล้วนี่คืออะไรข่วนเหมือนแบบเสมือนฝันร้ายอะไรอย่างเงี้ยแบบข่วนหน้าตัวเองแล้วตื่นมาคือเลือดอาบแบบเป็นไรเอ่ยเนี้ยก็เลยแบบตัดเล็บสะกุดเลยอ่ะโอเคค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับรองพื้นนะคะแบรนด์ที่ว่าใหม่ก็ใหม่จะว่าเก่าก็เก่าค่ะนั่นก็คือ KVD Beauty นะคะหรือว่าที่เราเคยเห็นกันนะนั่นคือ Kat Von D แล้วกันนะคะแต่เราเรียกว่า KVD แล้วกันเพราะเขาเปลี่ยนชื่อแบรนด์แล้วแต่ว่าพวกความสวยงามอะไรของแบรนด์หรือ Mood and Tone มันยังเหมือนเดิมนะนี่ก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบในแง่นั้นนะคะอ่ะ Foundation ตัวใหม่นะคะของ KVD Beauty นะคะมันจะมีอะไรต่างจากตัวปกติยังไงแล้วเขาว่าดีไหมยังไงติดตามชมได้เลยค่ะ ก็ต้องบอกก่อนนะว่าตัวนี้นะคะชื่อว่า KVD Goodapple นะคะ Skin Perfecting Foundation Balm Balm คือเป็นเนื้อบาล์มคือแบบบาล์มบ้าบ้าบาล์ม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 อะไรเงี้ยนะหรอไม่รู้ว่าคือบาล์มอะเนาะเราก็ไม่ค่อยเจอฟอร์มนี้เท่าไหร่นะในท้องตลาดเพราะว่าเราก็จะได้เจอพวกอะเต็มที่คือ stick ก็ประหลาดแล้วอะนึกออกปะคือ stick ก็เหล่าวะอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเป็น liquid หรืออะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างเราก็เป็นคนที่ใช้คอนซีลเลอร์ไปเลยนะคะเพราะว่าต้องการการปกปิดซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่ามันปกปิดเยอะมากแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นด้วยแล้วก็มีสารสกัดจาก Apple ซึ่งอีพวกสารสกัดเรื่องอะไรเงี้ยไม่แคร์เลยนะคะแคร์ว่ามันสวยไหมเท่านั้นเองหุยอะไรอ่ะแล้วก็แบบอ่ะเวลามันอยู่บนผิวเนี่ยเป็นยังไงนะคะน้อยหนึ่งก็คือไปซื้อมานะคะ KVD Beauty นี่ก็มีขายใน Sephora นะคะทั้งออนไลน์แล้วก็หน้าร้านก็มีแต่ก็อ่ะเราไปเลือกมานะเราได้เบอร์ Medium 033 นะคะแล้วคือมั่นใจอะไรขนาดนั้นคิดว่านี่เบอร์เราแล้วเราก็เอามาเลยอันเดียวอย่างนี้หรออุ้ยไม่รู้ว่ามันก็น่าจะใช่นะอ่ะโอเคนี่นะคะคือแพ็กเกจนะคะของตัว Goodapple เขาบอกว่าแพ็กเกจนะมันเป็นพลาสติกรีไซเคิลอะไรอย่างเงี้ยหรอคือแบบรักโลกอะไรอย่างเงี้ยและ KVD Beauty ก็เป็น Vegan ด้วยนะคะก็คือเป็นแบบไม่มีส่วนผสมจากสัตว์อะไรประมาณนั้นนะคะแต่เป็น cruelty free หรือเปล่าไม่รู้อะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้อย่างน้อยก็เป็น Vegan ก็นะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะลองกันนะคะว่า Foundation Balm นี่มันยังไงนะคะมือก่อนละกันขอสัมผัสก่อนว่ายังไงเฮ้ยเหมือนเอามือไปวนลงบนพวกรูชค่ะคล้ายๆพวกแบบตลับที่เป็น pot ที่ทาได้ทั้งตาแก้มปากเลยประมาณนี้นะคะมีความลื่นๆนะแล้วก็เวลาเราวนๆไปอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมีความน้ำแตกตัวออกมานะคะไหนลองซิว่ามันยังไงเนี่ยอุ้ยขาวไปปะวะเนี่ยฮ noyneung อุ้ยพอเกลี่ยแล้วรู้สึกว่ามันความลื่นๆมันหายไปนะคะกึ่งๆพอเกลี่ยไปแล้วกลายเป็น mousse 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 อะแล้วก็กลายเป็นแบบ powder ไปเลยงงแบบดูเนียนมากนะคะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะคะเดี๋ยวเราจะลองกับทั้ง4อย่างนะคะนั่นคือนิ้วมือก่อนนะคะนิ้วมือก่อนเลยอุปกรณ์ที่พระเจ้าสร้างมาให้เอาสักตรงนี้แล้วกันเนาะนิ้วมือ ว่ามันเกลี่ยได้ไหมถ้าเราไม่มีอุปกรณ์อื่นๆนะเซตตัวค่อนข้างเร็วอยู่นะคะ แล้วก็แห้งว่ะคือไปทางแห้งๆอ่ะนิ้วมือไม่ work นะคะคือรู้สึกว่ามันแห้งเร็วแล้วมันมีความแบบคือมันปกปิดได้ไหมมันยังปกปิดได้ไม่แบบตึบมากนะเห็นปะเรายังเห็นแบบทะลุออกมานิดนึงเห็นปะเนี่ยนั่นคือจุดด่างดำแล้วโหดด้วยแหละถ้าเป็นคนอื่นอ่ะมันคงได้แหละนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวจะใช้ฟองน้ำดีกว่านะคะฟองน้ำน้องอ้วน fatty นะคะของ Luna Sugar น้องเออีฟี่ในแง่นั้นอ่ะโอเคโจะลงบนนี้เนาะ ปิดอ่ะอ่ะโอเค ฟองน้ำดีกว่าเยอะเลยเอาจริงๆแต่ว่าดูปกปิดแบบตึบอยู่แบบตึบอยู่มากอะ่ะคือแบบสะพรึงอยู่นะดูดิผิวไหม้ใส่ไรกว่าเดิมฟองน้ำเกลี่ยได้นะคะนี่คือเราไปชุบน้ำมานะไม่มีปัญหาอะไรนะแล้วก็คิดว่าน่าจะเร็วดีถ้าเกิดว่าบึ้มบึ้มบึ้มทีเดียวแต่ว่าเราอยากจะ apply ด้วยหลายๆอย่างนะคะก็เลยจะเว้นที่เอาไว้นิดนึงนะฟองน้ำตึบเลยค่ะแล้วก็แต่ถามว่ามันแบบกริบขนาดนั้นไหมมันยังมีนะเว้ยมันยังเห็นนะเว้ยว่าแบบทะลุขึ้นมาได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วอันนี้คือเราเลือก undertone ที่เป็นเหลืองด้วยนะเราคิดว่านะมันอาจจะมี drop ลงนิดนึงด้วยแหละไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนนะคะเราว่าสีเนี้ยพอดีกับเราที่สุดแล้วนะคะ medium 033 ต่อมานะคะเราขออนุญาตเปลี่ยนอุปกรณ์บ้างนั่นคือ Puff Cushion นะคะของอันนี้ใช้ของ Innisfree นะคะ ด้วยความที่ puff cushion อ่ะมันไม่มีความเป็น moist ของน้ำนะคะมันก็เลยแบบจุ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 ลงไปแล้วค่อนข้างเซ็ตตัวเร็วมากๆอันนี้เลย มือมันหายไปเลยงงมากคือถ้าใช้ puff cushion อ่ะมันมีความแห้งใช่ไหมมันจะเซตตัวแบบปึ้งเสร็จเลยงงมากแต่ถ้าใช้ตัวฟองน้ำที่มีการบีบน้ำนิดนึงอะค่ะมันจะมีการเกลี่ยไปแบบ smooth มากกว่านะคะนิดนึงก็คือยังคงยืนยันนะคะว่าถ้าดูตาเนื้อเนี่ยมันปกปิดได้ดีนะคะแต่ก็คือถ้าเกิดสังเกตกันจริงๆรอยอะเห็นปะยังมีอยู่ด้วยความที่มันเป็น balm อะมันงงๆอะค่ะถ้าปกปิดเพิ่มเข้าไปปุ๊บมันปกปิดได้ไหมปกปิดได้ค่ะแต่ว่ามันจะเริ่มไปเลื่อน layer อีก layer หนึ่งอะไม่รู้ดิมันแบบมันเบิ้ลลงไปแล้วมันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยรวมหลอมรวมกันเป็นเนื้อเดียวกันเท่าไหร่จะเคาะไหมเนี่ยไม่รู้อะคือเราพยายามดูรีวิวหลายคนแหละแล้วก็พยายามแบบดูแบบเป็นกลางๆนะก็เลยแบบลองเองอะ work สุดก็เลยเนี่ยอะโอเคเลยมาทำอันนี้ให้ดูกันเนาะแล้วเดี๋ยวจะทำ wear test ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมีถ่ายอื่นๆต่อๆอีกเห็นปะว่ามันไม่ได้ปกปิดแบบตุ้มทีเดียวหายไปขนาดนั้นนะลงในตอนแรกเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันสุดยอดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเกลี่ยไปเกลี่ยมามันก็นั่นด้วยเพราะในนี้คืออันนี้ก็โหดด้วยนะเป็นโจทย์ยากด้วยเพราะว่ามันเป็นแบบรอยแผลเลยอะมันไม่ใช่แบบตกสะเก็ดเลยคือมันก็ยังแบบค่อนข้างลื่นๆอยู่โอเคเหลืออีกอย่างเดียวนะคะที่เราจะลองนั่นคือแปรงนะคะใช้แปรง Innisfree เหมือนกันนะคะที่เป็นแปรง Foundation นะเราจะลองกับตัวนี้กันนะคะคือมัน pick up แบบ product ขึ้นมาได้แบบง่ายมากนะไม่ว่าทุกตัวเลยนะแม้กระทั่งนิ้วนะคะแต่นิ้วก็คือเกลี่ยไม่ work อันนี้ว่ามันแบบมันดูเป็นแบบ บามแป้งแป้งแล้วก็มีความเป็นโฟมโฟแบบเขาเรียกอะไรเป็นมูดมูดแปลกๆอะ โว้ คุณผู้ชมฉันว่าแปรงอะ work ว่ะ คือต้องใช้แปรงที่มีความแน่นๆหน่อยนะคะ แต่ถามว่ามันดูเป็นขุยๆไหมมีบ้าง ดูแห้งๆว่ะ คือนี้บำรุงแล้วด้วยนะ แล้วความเป็น balm อะมันไม่น่าจะแห้งเบอร์นี้ปะวะ เอางี้สรุปได้เลย สิ่งที่เกลี่ยได้ work ที่สุดแปรง แต่สิ่งที่ลงได้ work ที่สุดพับ cushion ว่ะ การลงก็คืออะไรการเอาตัว product วางบนนี้แล้วก็กดกดกด มันเป็น texture ที่ค่อนข้างปุยๆค่ะ มันเป็นปุยๆ ฉะนั้นไอ้แปรงเนี้ยมันจะมีความแบบลาก product ให้มันดูชุบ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 แบบกระจายตัวได้ดี คือเกลี่ยได้ดี แต่ถามว่าการปกปิดที่มันให้หรือว่าลงไปอย่างเงี้ย เราว่าสู้กัน tap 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 ลงไปไม่ได้ ส่วนตัวเนี้ย foundation อื่นๆอะลง happy มาก แต่ด้วยความที่เนื้อมันเป็น balm ๆเวลามันลงไปปุ๊บ มันจะมีน้ำอยู่ในนิดนึง มันก็เลยจะกระจายตัวแบบวึมวึมวึมออกไป การปกปิดมันจะน้อยลงนิดนึง แต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน นิ้วไม่ work เลยนะคะสองสิ่งที่เราว่า happy ก็คือตัวฟองน้ำกับตัวพับ cushion พับ cushion เนี่ยจะให้ความหนาหน่อย คือพุ่งตรงเลยว่าหนานะ ไม่ได้ปกปิดเยอะนะ หนา คือมันจะตึบเว้ย มันจะตึบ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 ลงไป แต่นี่ยังไม่ได้รู้นะว่าผ่านกาลเวลามันเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าฉันก็กลัวว่ามันจะ greasy หรือมันจะเยิ้มเหมือนกันเว้ย คือก็มีความกลัวนิดหน่อยนะคะ Foundation อ่ะมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้มันแบบดูบางเบาอ่ะนึกออกปะหรือตัวนี้กดลงไปปุ๊บปุ๊บมันก็ได้เว้ย motion ในการลงคือกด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 นะคะ work กว่า work กว่าการลากลากลากเอาแปรงปืดปืดปืดนะคะ นี่คือการปกปิดนะคะของ Goodapple นะคะ1 layer ด้วยกันตัวนี้1 layer ก็จะว่า1 layer ไม่ได้ก็1เป็น1 layer ที่แบบมีการเบิ้ลนิดนึงนะคะ จะสังเกตว่าเหลืองกว่าผิวนิดนึง แต่ถามว่าเราแคร์ไหมเราไม่ได้แคร์ขนาดนั้นนะคะ เพราะเดี๋ยวเราแต่งหน้าอะไรไปอย่างเงี้ยมันก็เออเออไปได้นะ มันยังถือว่าใกล้เคียงนะคะ แล้วก็รอยที่แบบสาหัสสากรรจ์ไม่ไหวแซวนะคะ ก็จะมีความแบบปกปิดไปได้ประมาณ80%มันยังเหลืออยู่นะ หรือว่ารอยที่แบบมึงอย่าแต่งไหมหน้าอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบเอ้ยลองดูไง มันไม่เป็นไรหรอก เราก็เลยรู้ว่ามันเป็นไงอะไรเงี้ย มันก็จะปกปิดไปประมาณ 80%นะคะ แต่ texture ที่อยู่บนผิวเนี่ย มันมีความคล้ายๆกับพวกโฟมโฟมมูสมูสค่ะ ตอนเกลี่ย แล้วก็เวลามันเซ็ตตัวปุ๊บเนี่ย มันจะให้อารมณ์เหมือนมูสที่กลายเป็นแป้งนะคะ แล้วเนี่ยย่นหน้าผากอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ยเป็นขีดแล้วนะคะ คือเฮ้ยอะไรเอ่ย อ่ะโอเค เดี๋ยวเราลองใช้ร่วมกับเมคอัพอื่นๆ ที่เราเคยใช้ไม่มีอะไรแปลกๆ มีตัวนี้เปลี่ยนแค่ตัวเดียวแล้วกันนะคะ คอนซีลเลอร์หน่อย เพราะว่าอยากรู้ว่ามันแบบยังไง บางทีใช้คอนซีลเลอร์เดี่ยวๆ เราอาจจะรู้สึกไว้ใจได้มากกว่าด้วยซ้ำพับ cushion นะคะ เกลี่ยเลย เกลี่ยกับคอนซีลเลอร์นะคะ ไม่ได้เป็นดวงอะไรมากมายนะคะ คือมันอยู่ด้วยกันก็ได้พอได้อยู่ตอนเกลี่ยนะตอนนี้นะ ร่วมมือกับคอนซีลเลอร์เฮ้ย ได้ดูเป็นเรื่องเป็นราว คือจะบอกว่าอีรองพื้นตัวเนี้ยใช้ในวันสบายๆก็คือพักนะ ไม่ใช่วันสบายนะคะ เป็นวันลำบาก เป็นวันแบบว่า เฮ้ย ต้องการความตื้บ แต่อันเนี้ยออกไปข้างนอกอะเดี๋ยวว่ากัน กับคอนซีลเลอร์นะคะ ไม่เป็นดวง happy มาทาแป้งกันเลย แป้งฝุ่นวันนี้นะคะ จะใช้แป้งฝุ่นอันนี้ อุ้ยเจ็บอ่ะทำไม แป้งฝุ่นตีอะดิเพียกเล่นมุกนึกออกปะคือเหงามากเลยอะ อุ้ยเราใช้ไม่เยอะเนาะเฮ้ยเว้ยคือหลายคนก็บอกพี่ทำไมไม่ทาน้อยๆพี่ทาเท่านี้แหละอ่ะปกติแป้งฝุ่นหมดเร็วเพราะว่าเฮ้ยทาเผื่อพื้นทาเผื่อโต๊ะแล้วก็ทาเผื่อแบบเผื่อฟองน้ำแบบเอ้ยคือถ้าวันไหนลืมเอาแป้งฝุ่นไปคือเอาแต่ฟองน้ำไปแล้วเคาะออกมาคือได้กระปุกพูดเล่นเหรอเฮ้ยพูดจริงก็เซตลงไปบนแบบว่า Foundation แล้วก็คอนซีลเลอร์นะคะก็ไม่มีปัญหานะแต่ว่าก็จะบอกว่าตัวที่เป็นไม่มีสีของตรีอ่ะมันไม่มีสำหรับเรามันหมดนะคะก็เลยใช้ตัวที่มันค่อนข้างจะมีสีนิดนึงนะเป็นแบบสีอมเหลืองหน่อยนะคือ makeup วันนี้คืออมเหลืองอมเหลืองเหลืองเหลืองอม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 นะคะแล้วก็ลายฉากก็เหลืองผ้าเสื้อผ้าก็โทนน้ำตาลอมเหลืองมันเหลืองไปหมดเลยอะค่ะมันก็อาจจะดูเหลืองนิดนึงนะแต่ถามว่าตัวจริงมันเหลืองไหมก็เท่านี้แหละหุ่นโชว์แพลตินัมอะสักพักคนมาถอดเสื้อเปลี่ยนแล้วหนูอ่ะหนูว่าหุ่นโชว์แป้งผสมรองพื้นนะคะเฮ้ยพี่เอาอีกเหรอหนูว่ามันไม่ดีหนูก็ทำให้มันน้อยลงแค่นั้นแหละลงแค่เฉพาะที่ โอเค อ่ะ โอเค นี่คืองานผิวเท่านั้นนะคะ ของตัว Goodapple แล้วก็ร่วมงานกับอื่นๆใดๆที่เคยลองนะคะ มันก็แบบเนียนนะ เห็นปะเนียนมาก ถ้าดูในระดับประมาณแบบเนี่ย ตาเนื้อที่ผ่านหน้าประมาณเนี้ยนะ ก็จะรู้สึกว่า อู้ หน้าแน่นเลยเอ่ย แต่คือถ้ามาดูใกล้ๆ แบบใกล้เลยอะคือมันจะเห็นนะว่าแบบ เฮ้ย อยู่แต่งหน้าหนาอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็บางที่นะคะ เช่นหน้าผากเงี้ย ที่ตอนแรกเราเอาแปรงเกลี่ยไปอย่างเงี้ย ตรงแรกเห็นปะมันมีแตกนิดนึงนะคะ มี crack ๆเป็นจุดๆนะคะ เรารู้สึกว่าเนื้อบาล์มมันมีความแห้งว่ะคำว่า balm ในความรู้สึกเรามันจะแบบโอ้นึกออกไหมแต่เนี้ยมันคือความรู้สึกกับเหมือน balm แต่พอลงมาเหมือนเนื้อมูสแล้วก็เกลี่ยออกมากลายเป็นเนื้อแบบเหมือนเนื้อแบบแป้งๆอ่ะมันก็เลยกลายเป็นแบบว่ามันเซ็ตตัวเร็วแล้วมันเซ็ตตัวแบบอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ได้ดูแบบ glide หรือว่าดูแบบชุ่มชื้นอะไรขนาดนั้นดูแห้งด้วยซ้ำนะโอเคแต่งหน้าต่อกันเลยค่ะแต่งแบบอะไรธรรมดาธรรมดานึกออกปะไม่ได้เยอะอะไรมาก bronzer Estée นะคะเดิมๆอ่ะคุณผู้ชมนี่คือก็เมาเล่นไปเนาะช่วงโควิดช่วงอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่ได้ไปลองอะไรใหม่ๆเลยอ่ะไม่ได้ไปห้างเลยอ่ะนะซื้อออนไลน์เอานะแต่ว่าอันเนี้ยเราไปเลือกมากูก่อนนะนานมากนะอีตัว Goodapple เนี่ยนานมากแล้วแต่แบบยังไม่ได้มีเวลาจะถ่ายไงก็เลยแบบพอเข้าออฟฟิศมาคือเอาสักหน่อยรู้สึกว่าตอนนี้เราก็ต้องใส่แมสกันตลอดใช่ไหมเรื่อง makeup ไม่ได้เยอะแบบแต่ก่อนและเรื่องแบบ foundation เรื่องอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เน้นอันอย่างนี้ดีกว่าคือคนที่ทำก็ยังทำอยู่มันก็ไม่เป็นไรเว้ยแต่ว่าบางคนเขาก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้เน้นแล้วอะไรเงี้ยแบบเป็นแบบงานอื่นๆแล้วกันเป็นเขียนคิ้วอะไรแบบว่าทาปากแบบอ่อนๆแล้วเลือดที่แบบหลุดแล้วก็อะไรประมาณนี้ใช่ไหมจริงๆมันก็คล้ายๆกับตอนที่เราทำแต่งหน้าแบบ new normal ใช่ไหมที่แบบว่าใส่หน้ากากอะไรประมาณนี้แต่เอาจริงๆปะพูดตรงเลยหลายคนก็บอกว่าพี่ใส่หน้ากากอะไรเงี้ยพี่แต่งหน้าทำไมเอ่ยมันคือแบบสีสันในชีวิตอะนึกออกปะคือบางทีมันขาดหลายอย่างไปแล้วอะให้มันขาดอันนี้อีกมันก็นิดนึงปะมันแบบคือเราไม่ได้แต่งให้ใครดูอยู่แล้วนึกออกปะให้เรา happy หมายถึงแบบเวลาเราอยู่บ้านหรือว่าเราไปไหนแต่งอยากแต่งอะมันไม่ได้แบบจะแต่งให้ใครดูอะไรเงี้ยทำไมอะทำไมต้องแต่งให้คนดูเลยอะมันหลุดมันก็หลุดก็หลุดแมสมันก็จะได้รู้ไงว่าอันนี้ใช้แล้วอุ้ยมีรองพื้นติดอย่างเงี้ยเนาะอะไรที่เราทำแล้วมันมีความสุขเรารู้สึกดีกับตัวเองอะทำไปเลยนิดนึงอย่าให้มันขาดอะไรในชีวิตไปเยอะเลยทุกนี้มันก็ขาดไปเยอะแล้วสีสันนะเนาะทำไปเลยถ้าไม่สวยหรือว่าถ้าตลกก็ขำแล้วก็ล้างแล้วก็เอาใหม่แค่นั้นเองบางทีแต่งหน้าลง IG แต่งหน้าเล่น TikTok อ่ะโอเค ไฮไลท์นะคะ ก็เดิมๆ Hourglass อันนี้เบิดไปเร็วๆแล้วกันเนาะอ่ะโอเค เขียนคิ้วนะคะ คิ้วหลายคนก็เขียนเนาะใช่ไหมหลายคนก็เขียนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะว่ามันอยู่นอกแมสไงคิ้วก็เดิมๆอนาตาเซียที่เป็นเล่มนะคะ อันนี้คือถ้าใครอยากได้ก็คือต้อง pre เอา 4-5 พันประมาณเนี้ยแต่ว่ามันก็คุ้มนะ แต่ว่าเราอะคือไม่ได้ใช้อันอื่นเลยใช้แต่อันนี้คุ้มยังไงวะ ใครที่เป็นช่างอะน่าจะคุ้ม แต่เราก็คือแบบไม่ได้เป็นแล้วนะคะ แต่งหน้าตัวเองคนเดียว แล้วคิดว่าเออเราอาจจะเอามาเปลี่ยนสีหลายอันหลายคิ้วอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างเดียวงงมากร้ายๆคิ้วเชอะอุ้ยไม่ได้ถอนคิ้วเลยอะปัดคิ้วนิดนึงนะคะ อยากให้คิ้วแบบ เอออะไรอย่างเงี้ย อ่อนๆ ท่องไว้ค่ะว่าอ่อนๆนะคะ ตานะคะ Foreign Cost ละกันนะคะ อันนี้ใช้สีแบบเนี่ยอันนี้ละกัน ลงไปแบบทั่วๆนะคะ เลอะๆเทอะๆได้ไม่เป็นไรเพราะสีมันอ่อนมาก ดัดขนตาปัดขนตากันค่ะ สีดำแล้วกันวันนี้ใช้ Can Make แล้วกันนะคะ ปัดแก้มนะคะ ปัดแก้มใช้ Dior เดิมๆอันนี้นะคะ Coral เบอร์ 004 ปัดห้ามเยอะเพราะว่ามันจะเยอะขึ้นระหว่างวันงงมาก ปัดแค่แบบน้อยๆเราก็ต้องเช็ค มันก็จะดูน่ารักขึ้นนิดนึงแบบนิดเดียวมากๆเลยนะคะ ให้มันดูนวลๆนี่ชอบอยากปัดอะไรก็ปัดนะคะ อันนี้ติดทนดีด้วยนะงงมาก มันแบบไม่รู้มันผสมอะไร มันแบบสีมันค่อนข้างโปร่งใสนะคะ ดูเป็นแบบสีแก้มแบบทะลุขึ้นมาหรือจะลงรองพื้นน้อยๆแต่แรกก็จะใส่แล้วแหละ ไม่ต้องมาพึ่งอะไรแบบนี้ก็ได้ คือให้มี inner แบบเวลาปัดแก้มให้มี inner แบบ <laughs> อย่างเงี้ย อ่ะโอเคค่ะ ลิปนะคะ ลิปวันนี้ใช้อะไรดีวะ MAC ละกัน สีน่ารักมากเลยอ่ะ ชื่อว่า Powder Kiss นะคะ สี Brick Through นะคะ อันนี้เป็นแพ็กเกจพิเศษตอนตรุษจีนปีนี้อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นชมพูแหละ แต่ว่ามันจะมีติ่งๆ ส้มๆ นิดนึง มันจะเข้ากับลุคที่แบบแก้มส้มก็ได้ แก้มชมพูก็อะไรอย่างเงี้ยหวานอะ อร่อยอ่ะ อันนี้เป็นอะ powder kiss นะ มันเกลี่ยๆแล้วมันจะฟุ้งๆอ่ะ สีชื่ออะไร Brick Through คือ powder kiss เบิลไปเหอะ ยังไงก็ไม่เข้มมาก อ่ะ ใช้สเปรย์นิดนึงนะคะ เพราะปกติเราก็ใช้นะคะ Urban Decay All Nighter นะคะ ฝนตกบนหน้ามั้งเนี่ย ทุกที่เราก็จะใช้ตัว Makeup Remover Wipe แบบนี้นะคะ พันกับนิ้วใช่ปะอย่างงี้ อันนี้ทำทุกครั้งเลยนะ แต่ไม่เคยเอาให้ดูแค่นั้นเอง เช็ดค่ะ เช็ดพวกรองพื้น bronzer อะไรต่างๆ ที่มันแบบติดผมอะพวกแป้งเปิ้งอะไรอย่างเงี้ย เช็ดออกค่ะ อ่ะ และนี่ก็คือลุคนะคะที่แบบธรรมดา ธรรมดานะคะ เพราะว่าเราอะอยากตัดตัวแปรใหม่ๆออกไปให้ได้เยอะที่สุดนะ คือนี้ไม่มีตัวแปรอะไรใหม่เลย อะไรที่เกิดขึ้นบนนี้เดี๋ยวเราจะรู้แหละว่ามันแบบผิดไปจากเดิมหรือเปล่านะคะ เพราะว่าวันนี้สิ่งใหม่อันเดียวเลยที่เราใช้ก็คือ KVD Beauty ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Goodapple Skin Perfecting Foundation Balm น้อยหนึ่งใช้สี Medium 033 ซึ่งอมเหลืองกว่าผิวนิดนึง แต่คือเวลาแต่งออกมาแล้วก็เห็นปะก็ดูดีอยู่นะ ใช่ไหมเฮ้ยชมตัวเองไปเลยงงมากนะคะอ่ะ texture ที่ได้นะคะ เวลาเราดูในกล้องเนี่ย เราอาจจะเห็นว่ามันเนียนดีอะไรอย่างเงี้ย คือมันเนียนแหละค่ะ แต่ว่าความรู้สึกของเราเรารู้สึกว่ามันแห้งๆ มันมีความแห้งๆ มันมีความแบบไม่ moisture ไม่ดู glow หรือว่าไม่ดูแบบผิวสุขภาพกินน้ำวันละ3 ลิตรอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ดูแบบนั้น มันดูเป็นแบบ matte แล้วก็มีความเป็นแป้ง ปกปิดสูง แต่เวลาเบิ้ลไปแล้วอาจจะเป็นดวงได้อะไรประมาณนี้โดยรวมอาจจะยังขอยังไม่ฟันธงแล้วกันนะคะ ว่ามันยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปอื่นต่อ เราจะถ่ายคลิปอื่นต่อ และเดี๋ยวระหว่างนั้นเราอาจจะ check in เป็นช่วงๆนะคะ ว่าเป็นยังไงอาจจะเห็นว่าชุดมันอาจจะเปลี่ยนไปอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราทำคลิปอื่นต่ออะไรในแง่นั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาค่อยๆพูดกันละกัน ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะคะ เดี๋ยวก็เสร็จประมาณหลายๆชั่วโมงหน่อยนะคะเราจะได้รู้ว่าโอเค อยู่บนผิวเราที่เป็นผิวธรรมดาค่อนไปทางแบบผิวผสมหรือผิวมันอะไรแบบนี้มันก็จะมีความแบบในแง่ไหน คือเราไม่ใช่คนผิวแห้งเลยอะแต่ว่าแบบรู้สึกแห้งจังวะหรือมันออกแบบมาจากคนที่แบบผิวมันอะไรอย่างนี้หรออะไรเงี้ยไม่รู้เนาะแต่ถ้าเป็นคนผิวมันเวลาเห็นคำว่า Foundation Balm ก็เหมือนจะถีบตัวออกจากแบบคำแบบว่า balm เลยปะโอเค เดี๋ยวเราค่อยมาแบบว่าดูกันนะคะ ว่าเวลามันเช็คว่าผ่านไปยังไง โอเค เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ อุ้ยอย่าเพิ่งไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะต้องมีคนถามแน่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ KVD Beauty Goodapple Skin Perfecting Foundation Balm ตัวนี้น้อยหนึ่งนะคะซื้อที่ Sephora นะคะ แล้วก็ไปเลือกสีที่แบบหน้าเคาน์เตอร์นะ แต่ในออนไลน์ก็มีนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ราคาตลับหนึ่ง 1,500 บาท คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะ ซื้อเองนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมแบบคอมเมนต์มาว่าให้แบบบอกที่จำหน่ายด้วย แล้วก็บอกราคาด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่คือที่เอาให้ดูอย่างเงี้ยเพราะอะไรรู้ไหมถ้าเกิดอันไหนไม่ได้บอกคุณผู้ชม search ได้เลยนะใน Sephora หรือว่าเอาชื่อไปพิมพ์แบบได้เลยนะคะก็ต้องขออภัยบางทีมันก็ไม่ครบถ้วนเนาะแต่แบบโอเค หลังจากนี้ก็จะพยายามแบบบอกราคาแล้วกันนะคะยกเว้นน้ำหอมนะคุณผู้ชมบางทีมันจำไม่ได้จริงๆว่าแบบแล้วแต่ละที่ราคามันไม่เท่ากันนึกออกปะเพราะเราไม่ได้ซื้อใน Official ตลอดโอเค เดี๋ยวเราไปดู check in ตัวรองพื้นกันนะคะ ว่ามันแบบผ่านการเวลามันเป็นยังไงโอเคค่ะ <laughs> ไปจริงๆแล้วโอเคค่ะ เปลี่ยนร่างแบบเยอะมากแซวอะไรเงี้ยนั้นตอนนี้คือ 5 โมงเย็นแล้วนะคะ งานผิวที่ผ่านการแบบทำงานไปประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ มันปิดกริบจริงแต่คืออ่ะพวก texture อะไรเงี้ยไม่ช่วยเลยนึกออกปะคือแบบเป็นงานผิวแบบผิวใหม่ผิวใหม่หุ่นแพลตินัมอะมึงนึกออกปะการปกปิดอะมันยังทำดีอยู่แต่
ผิวใหม่
texture ดูแห้งดูแบบเหมือนแบบ
แต่ปกติเธอเป็นคนไม่ค่อยมีตกร่องอย่างนี้แต่อันนี้ตกร่อง
แต่นี้ตกร่องงงมากเดี๋ยวนิดนึงกระหมูคือไม่ต้องสืบแล้ว นี่คือกระจายตัวออกจากกันแล้วงงมากนะคะ
งั้นถ้าคนที่เขาแบบว่าหน้าแห้งจัดๆไม่รอด
ไม่ได้ กูว่าคนหน้าแห้งไม่รอด คือขนาดเราหน้าธรรมดาไปถึงขั้นมันอ่ะมันยังแบบเฮ้อย่างเงี้ยคือมันยังไม่ร่วมงานเลยอะนะคะคือถ้าใครหน้าเรียบๆไม่มีหลุมบ่ออะไรก็คือแหละแต่ว่าอย่างเราอ่ะเราต้องการ foundation ที่มันมีความแบบ
แต่ปิดหนวดไม่ได้นะเพิ่งสังเกต
มันทะลุขึ้นมาไงมึง มันผ่านกาลเวลามาแล้วมันก็งอกไหมอะซึ่งคุณผู้ชมแบบไม่งงเรื่องรองพื้นหรอก งงว่ากูแต่งตัวอย่างนี้ทำไม
เนื้อแกทำไม
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน คือเราถ่ายคลิปหลายคลิปมาในวันเดียวนะ เราก็เลยแบบอ่ะใช้ foundation นะคะ ก็จะได้รู้กันว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็มีความมันขึ้นมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ที่เดิมๆที่เราให้ดูเมื่อกี้คือมีความแบบแยกตัวจากกันแล้ว แล้วก็ texture มีความแห้งมากเลยค่ะ เหมือนต้องการดื่มน้ำเงี้ยไม่รู้นะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปต่อกันค่ะ อ่ะ ตอนนี้ 6 โมงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเห็นถึงความมันนะคะ ตามปกติมีความแบบ gloss gloss เหมือนว่าเฮ้ยพี่หน้า dewy เหรอ หน้ามันนะคะ มีความแบบออกมาตามปกติเลยไม่ได้เยอะกว่าปกติ แล้วก็ไม่ได้ช่วยคุมเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า texture คือไม่ช่วยเรื่องเบลออะไรเท่าไหร่เลย คือก็เห็นเลยว่าแบบโอเคนี่หลุมนี่แบบรอยแผลเป็นหรือว่าอะไรเงี้ย คือมันไม่ได้ช่วยเบลอผิวนะคะ เท่าพวก liquid foundation อะไรต่างๆนะจ๊ะ แล้วก็หลุดบ้างเวลาแบบขยับขยับเยอะๆอย่างเงี้ย มันก็แบบมีการแบบตกร่องบ้างเล็กน้อยนะคะโอเค เดี๋ยวมาเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้6โมงค่ะ นี่คือเวลา2ทุ่มนะคะอ่ะอันนี้คือมันแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยว่าแบบมันมากนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยของเรานะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ที่มันจะแบบมีน้ำมันออกมานะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีความแบบนิดนึงดูแบบ นั่นแหละประมาณนั้นนะคะ นี่คือไม่ได้ซับเลยไม่ได้เติมเลยแม้แต่นิดเดียวคือปากหลุดหมดแล้วด้วยนะคะมัวแต่แบบเมาส์ทำงาน อันนี้ก็คือมันก็เริ่มแบบหลุดแล้วแหละ เพราะว่าอ่ะตรงนี้มันก็คือแผลเนาะมันก็ไม่ใช่ผิวที่แบบ 100% ขนาดนั้น แต่ว่าถามว่าโดยรวมที่เวลาดูในระยะประมาณนี้มันโอเคนะ แต่ว่าความหลุดเลือนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มากไปกว่าเดิมนะ คือมันจะมีในตอนแรกๆประมาณ 1-3 ชั่วโมงแรกประมาณนี้ที่มันจะมีการแบบว่าอ่ะดูแบบเป็นรอย crease เป็นอะไรแต่หลังจากนั้นนะมันก็โฮเอาไว้ได้อยู่ ซึ่งเฮ้ยมันก็ไม่ได้หลุดลดเลือนอะไรแบบเบอร์นั้นนะ ไม่ได้แบบกระจายหายไปแบบ คือยิ่งผ่านกาลเวลาไปแล้วยิ่งแตกอะไรเงี้ยก็ไม่อาจจะมีในช่วงแรกนิดนึง อาจจะต้อง touch up นิดนึง แต่ว่าพอผ่านมาแล้วเนี่ยมันก็โฮแบบทั้งหมดอะทรงๆไปได้อยู่นะคะโอเคเดี๋ยวกลับบ้านนะคะ แล้วเดี๋ยว last check นะคะ สุดท้ายตอนที่อยู่บ้านละกันอ่ะตอนนี้เวลา 3 ทุ่มกลับบ้านมาแล้วกินข้าวแล้วหนึ่งคือมันดูมันไหมเราใช้คำว่าปกติละกัน เพราะว่าหน้าเราอะที่ผ่านมาประมาณ 6 ชั่วโมงอะมันก็จะประมาณนี้เว้ย โดยที่แบบใช้รองพื้นอะไรก็ตามนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละนะคะ แล้วก็นี่ไม่ได้ซับเลย เดี๋ยวซับให้ดูสักหนึ่งนะคะ ใช้กระดาษซับมันพอซับปุ๊บอะมันก็ไปต่อได้แหละ แล้วก็ไม่มีแบบตัวรองพื้นหลุดติดมาเท่าไหร่ กระทะหอยทอดปะมันเลยขนาดนั้นนะ อาจจะมีเหงื่อปนๆมาด้วยอะไรเงี้ย เวลาซับแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ซับเลยสักนิดเดียวนะคะ ตอนซับก็ไม่ค่อยหลุดออกมาเท่าไหร่นะ แล้วก็สีก็ออกซิไดนิดนึงคุณผู้ชม คือรู้สึกว่าสีมันเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเอาจริงฉันก็ไม่ค่อยแบบได้ใช้แบบกล้องหน้าถ่ายงานเท่าไหร่นึกออกปะมันก็จะแบบ eye contact ไม่ตรงนี่คือกล้องถูกปะอ่ะโอเค สรุปนิดนึงนะคะ นั่นก็คือรองพื้น KVD Beauty ตัว Goodapple ตัวนี้นะคะ ที่เป็นเนื้อบาล์มนะคะ ดิฉันให้เคาะมั้ยคะ เคาะมั้ยคะคุณผู้ชมกอยเคาะไหมลูก ร้องเลย <laughs> ยังไม่เคาะนะคะ แรงมากเลยนะคะ คือเฮ้ยตามปกติเว้ยเพราะว่าอันดับแรกเลยนะคะ เราคิดว่าเนื้อมันอ่ะมันมีความแบบยากนิดนึงค่ะอีตัวความ balm ของมันเนี่ยมันลงไปในตอนแรกอ่ะมันค่อนข้างดูหนานะคะ ค่อนข้างดูปกปิดเยอะค่อนข้างดูว้าวแหละว่าแบบอู้เหมือนได้ผิวใหม่ในแง่นั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็อ่ะโอเค แล้วก็พอเกลี่ยๆไปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีความเกลี่ยแบบค่อนข้าง tricky นิดนึงคือ ถ้าใช้แปรงมันจะกระจายตัวออกจากกันได้ดี แต่การปกปิดมันจะน้อยลง หรือถ้าใช้ฟองน้ำที่มีความแบบชุบน้ำมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความแบบว่าวืบไปได้นิดนึงไม่แน่นมาก สิ่งที่ดีที่สุดก็คือแนะนำก็คือ cushion นะคะ หรือฟองน้ำนั่นแหละแต่อาจจะชุบน้ำหรือว่าไม่ชุบน้ำหรือว่าชุบน้ำก็ยังแบบพอได้อยู่นะคะ ใช้เอฟเฟกในการลงกดกด work สุดนะคะ กับตัวนี้นะคะ ในความรู้สึกเรานะ เพราะว่าการปัดปาดคือเรารู้สึกมันเกลี่ยได้ก็จริงแต่ว่ามันกระจาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเนื้อเนี่ยเวลามันเกลี่ยอย่างที่เราบอกมันจะเป็นปุยๆนะคะ ดูเป็นมูสมูสแต่พอมันเป็นมูสมูสเสร็จปุ๊บมันก็เซตตัวเหมือน full powder นิดนึงอ่ะแล้วก็เนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าเป็นผิวใหม่แหละ หรือว่าเป็นแบบสีแบบ full coverage ไปเลยใช่ค่ะ ในแง่นั้น แต่ประเด็นก็คือด้วยความที่มันเป็นเนื้อบาล์มใช่ไหมเวลามันอยู่บนผิวเราสักพักนึงแล้วอ่ะมันบางทีเราลงตรงนี้หนา บางทีเราลงตรงนี้แบบบางกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยสักพักมันจะแบบมันก็จะเกลี่ยๆตัวรวมๆกันนะ ในประมาณ 1 ชั่วโมงแรกอะรู้สึกได้ว่ามันมีความตกล่องอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันแบบค่อนข้างแห้งอะในความรู้สึกของเรานะมันค่อนข้างแห้งอะมันไม่ได้เป็นมอยมอยขนาดนั้น ทั้งที่เวลาเราจับอะไปอะบนแบบตน surface ของมันอะมันดูเป็นแบบเปียกๆนะ แต่ว่าเวลาทาเนี่ยมันจะรู้สึกแห้งนิดนึงนะคะ แล้วพอมันปะปนกับน้ำมันหรือความชื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณ 1-2 ชั่วโมงแรกนะคะ ที่รองพื้นสามารถขยับเขยื้อนได้ค่ะ นั่นก็คือช่วงที่มันโดนความชื้นบนผิว บนอากาศ หรือว่าความมันที่แบบออกมานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้แบบรองพื้นมันเลื่อนนิดนึง เลื่อนลงไปตามร่องจมูกแบบมีความแบบแตกออกจากกันเลยประมาณนี้นะคะ มันก็จะเกิดขึ้นได้นะคะ แต่พอมันเริ่มเซตตัวใหม่ คือเราขอใช้คำว่ามันเซตตัวใหม่แล้วกัน คือมันปรับความแบบหนาบางอะไรให้มันเท่ากันปุ๊บใช่ไหมพอมันเซตตัวใหม่ มันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ มันก็จะไม่ได้ตกร่องเพิ่มแล้ว แค่ถ้าสมมติว่าเราเห็นว่าประมาณ 1-2 ชั่วโมงแรกอะมันตกร่องหรือมันอะไรเงี้ยเราก็ซ่อมๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะอยู่ยาว นี่ถือว่ามันอยู่นะเว้ย แต่ข้อที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะให้ผ่านไม่ได้หรือว่าให้ไม่เคาะนะคะ เพราะว่า 1 ก็คือเรื่อง texture มันไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่วะคุณผู้ชม เหมือนว่ามันไม่ค่อยช่วยคนที่หน้ามี texture หรือมีรูขุมขนกว้างนะ มันไม่เข้าไปเติมหรือว่าสะท้อนแสงให้มันดูแบบ fuller fuller อะไรขึ้นเลยอะมันก็ไปเน้นแบบรูหลุมอะไรตรงนั้นนะให้มันแบบมึงมีนะอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าถ้าจะเอาไปใช้อันไหนให้ดีก็คือใช้ทำงานถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปในระยะเวลาสั้นๆ หรือว่าแบบถ่ายแล้วก็เต้น TikTok แบบว่าสร้างความว้าวๆแบบพาบึ๊บๆแล้วแบบรู้สึกแบบได้ผิวใหม่เลยอะไรเงี้ย อันเนี้ยได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นใช้ในชีวิตประจำวันเจออากาศร้อนๆ หรือว่าต้องแบบผจญภัยอะไรอย่างเงี้ย ในประมาณ 1-3 ชั่วโมงแรกค่ะ มันจะมีการขยับเขยื้อนมีการหลุดอะไรบ้างเล็กน้อย แต่หลังจากนั้นก็คือถ้าซับหรือว่าถ้าแบบเติมอะไรเงี้ยมันก็จะพอจะอยู่ได้ แต่ว่าคือมันจะมาหลุดอะไรนึกออกไหมใน 3 ชั่วโมงแรกก็คืองงๆนะคะ ก็เลยจะเป็นแบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าเรายังไม่เคาะละกัน เพราะว่ามันค่อนข้างใช้ยากแล้วเนื้อมันค่อนข้างประหลาดค่ะ มันจะต้อง work เยอะนิดนึง มันไม่เหมาะกับการใช้งานในระยะยาวหรือว่า everyday เท่าไหร่นะคะ อ่ะโอเคค่ะหุย ขอโทษนะ KVD Beauty นะคะ คือถ้าเกิดว่ามันแบบบางกว่านี้นิดนึง หรือว่ามันแบบเกลี่ยแบบเซตตัวเกลี่ยๆดีๆไปเลย แบบเซตตัวช้ากว่านี้นิดนึงในตอนแรก มันก็จะดีกว่านี้อ่ะ มันก็จะแบบว่าอยู่ในที่กว่านี้นะคะ นี่มันมีความแบบหยับเยื่อนอะไรไปตามเรื่องตามราวนิดหน่อยนะคะ ก็ถ้าเต็ม 10 ก็น่าจะได้สัก 6 อะไรประมาณนี้คือผ่านแต่ว่ายังไม่แบบว้าวๆในแง่นั้น โอเคค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องnoyneung makeup ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ โอเค เดี๋ยวไปแล้วแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูแบบว่า test อะไรอย่างนี้อีกนะคะ ก็บอกมานะคะเคาะมั้ยคะแล้วก็ไม่ได้ทำกันแบบประมาณนึงแล้วเนอะก็เลยแบบว่าจัดไปนะคะอ่ะโอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ CD ค่ะ อุ้ยนิ้วโป้งเลอะอะไรวะเนี่ย โอ้ยอ่ะให้ดูใกล้ๆอีกที คือ texture มันเห็นเลยเว้ย แต่ว่าอ่ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีอยู่มันก็เรื่องปกติของหน้าเราอะนะ พอซับแล้วมันก็ยังพอได้อยู่ แต่ก็อย่างที่บอก 1-2 ชั่วโมงแรกประมาณนี้มันจะวืดนิดนึงอะมันจะยากนิดนึงค่ะ แต่ถ้าเกิดใครใช้ในระยะเวลาสั้นก็โอเค
ใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้